สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับอิสระนะคะ เรื่องของกาย เรื่องของใจนะคะ ที่มีความ เอ่อ อิสระ มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น บางรายเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ การพบเจอบรรยากาศที่สนุกสนานนะคะ หรือว่าการเอ่อพร้อมที่จะทำอะไรเสี่ยงๆนะคะ หรือว่าลุยเต็มที่นั่นเอง การงานนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของแรงบันดาลใจ การมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะ เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ใครที่เบื่อๆงานประจำที่ทำอยู่นะคะ อาจจะหาเวลาพักร้อนหรือพักผ่อนเดินทางท่องเที่ยว รวมทั้งอาจจะมีการเอ่อแก้ไขปรับปรุงนะคะ หรือมีการตกแต่งจัด วางนะคะ อุปกรณ์ในที่ทำงานใหม่ๆ หรือการโยกย้ายนะคะ การเดินทางไปด้วยทำงานไปด้วย บางรายก็เหมาะกับงานสายการท่องเที่ยวเดินทางต่างๆนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศไม่น่าเบื่อไม่จืดชืดเกินไปนะคะ การเงินช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับรายรับรายจ่ายที่เข้าออก อาจจะเป็นเพราะอารมณ์หรือว่าเป็นเพราะ เอ่อ เพื่อทำให้จิตใจนะคะ เบิกบานนะคะ หรือแฮปปี้อาจจะมีการซื้อของตามใจตัวเองมากขึ้น การใช้จ่ายเรื่องการกิน การเดินทาง เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับการเก็บออมไว้เผื่ออนาคตด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับระบบเลือด ระบบไหลเวียนต่างๆในร่างกายนะคะ บางรายเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ความประมาทจากคุณเองหรือผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์เดินทางแล้วพบรักนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้เปิดโอกาสกับตัวเองมากขึ้นนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือความรักเกี่ยวกับระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับ การมีอิสระระหว่างกันนะคะ อาจจะมีการ แยกกันเพราะเรื่องงาน หรือว่าเปิดโอกาสให้กันและกันได้อยู่ห่างกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวแบบนั้น ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวสิงห์ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ